มีแพ็คเสียงให้อีกด้วยนะ แค่ login มาเฉยๆเนี่ยโคตรคุ้มเลยเนี่ย แพ็คเสียงฟรี Ocean Crystal ฟรี กรอบรูปฟรี คือดีจัดนะฮะ เอาละครับในที่สุด RP14 ก็มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ และเดี๋ยวเรามาดูกันสักหน่อยดีกว่าว่า RP14 รอบนี้มีอะไรที่น่าสนใจหรือเปล่านะฮะ แต่เท่าที่ดูก็น่าจะเป็นธีมแบบ มันเรียกว่าอะไร ผมนึกคำไม่ออก มันมีคำอยู่ในหัวของผม มันไม่ใช่อาหรับแบบอาหรับอะ แล้วเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับสำหรับ RP ก็ไม่มีอะไรพิเศษนะระหว่าง 2 อันแบบ RP ปกติและ RP แบบ Elite นะครับที่แตกต่างจริงๆก็แค่เลเวลที่ให้แถมฟรีมาพร้อมกับราคาที่เพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับ และก็ตัวกรอบรูปเนาะหาทีมอยู่สักหน่อย โอเค แล้วหลังจากที่จอยแล้วก็อย่าลืมมารับของรางวัลมากมายแบบฟรีๆกันด้วยนะครับ โอเคสำหรับเลเวล1-5 นะครับ ก็จะมีทางด้านของตัวชุด Oasis Idol พร้อมกับตัว PP Bison นะ ก็โอเค โอเค โอเค พร้อมกับกระเป๋าของเขา กระเป๋าก็ถือว่าใช้ได้ อวตารโอเค ที่ห้อยเป็นแหวนใช่ไหม เท่ดี เท่ดี เรือนะครับ เรือ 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 stun grenade เอ้ย สวยดีนะ สวยดี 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 ชุดฟรีนะครับ ตั้งแต่ 22 ถึง 25 เป็นเซตเนาะเซต Night Fair นะฮะ โอเค โอเค ก็โอเค แค่แปลกๆนิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไร และตัวเรือนะเลเวล30 พร้อมกับ emote นะครับ Royal Aurum เลเวล35 ตัวลูกซองนะครับ ลูกซองแบบ 5 นัดนะ เฮ้ย สวยดีนะ ผมว่าใช้ได้เลย เดี๋ยวนี้คนใช้ลูกซองกันเยอะมาก ตัว MK47 นะครับ สวยดี เลเวล45 Royal Aura Mask พร้อมกับเลเวล50 ตัวชุดของเขานะครับ ซีซั่นนี้ผมว่า โอเค มันอาจจะดูเท่ก็จริง แต่สำหรับส่วนตัวแล้วผมยังไม่มันยังไม่ใช่สไตล์ของผมอะเออเรียกว่าอย่างนั้นดีกว่า แค่ไม่ใช่สไตล์ของผมแต่มันก็ดูเท่นะแต่ใครที่ซื้อ RP ทุกซีซั่นก็อย่าลืมมารับตรงนี้ด้วยนะอุ้ยรอบนี้มีอันนี้มาขายด้วยแฮะ ในเชิงของการแลกนะครับสำหรับการแลกในซีซั่นนี้ก็จะเป็นของซีซั่น19 ซีซั่น8 และซีซั่นอ๋อเอ๊ะแค่2ซีซั่นแฮะ เป็นซีซั่นแมลงนะครับ กับซีซั่นทะเล ก็ยังมีฮอแล้วก็ตัวโมเมนต์อยู่เนาะ และสำหรับ Royal Adventure ในรอบนี้นะครับ ชุดก็ถือว่าดูเกรียนเหมือนเดิม เกรียนเหมือนเดิมใช้ได้ สกาก็โอเค แต่ชุดได้ถือว่าใช้ได้นะ ก็ดูเกรียนแบบสไตล์ของตัวแรกตรงนี้อยู่แล้วนะฮะ ก็ถือว่าใช้ได้ ผมชอบนะไอชุดเกรียนๆแบบนี้ ถือว่าดี ก็นั่นแหละนะฮะ ก็คือโดยรวมของตัว Royal Pass ในรอบนี้นะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจนะ ส่วนตัวผมว่าไม่แย่ แต่ถ้าเกิดเป็นสายสะสมก็ไม่ควรพลาดอะนะฮะ แต่ที่แน่ๆเลย ไอ้ตรงเนบูล่า แกทำให้ฉันผิดหวังรอบก่อน แล้วแกก็ยังทำให้ผิดหวังอยู่เหมือนเดิม อ๋อแล้วสำหรับใครที่ถามนะครับว่าจะจองหรือจะคุยเรื่องรถและตัวชุดควีนยังไงนะครับสามารถโอ้10 เหรียญเลยเหรอสามารถติดต่อมาทางเพจ Facebook ของผมได้เลยนะครับลิงก์อยู่ข้างใต้นะหรือถ้าเกิดใครอยากฝากขายจริงๆอะไรเงี้ยก็สอบถามกันได้นะผมก็ชิวๆอยู่แล้วแหละถ้าว่างนะ
และถ้าหากว่าเพื่อนๆกำลังหาช่องทางเติมเกมสุดคุ้มอยู่ ผมก็ขอแนะนำ Razer Gold ช่องทางเติมเกมสุดคุ้มกว่า100กว่าเกม นอกเหนือจากนี้ทุกๆการเติมผ่าน Razer Gold เพื่อนๆก็จะได้รับ Razer Silver ที่สามารถเอาไปแลกรับของอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Gaming Gear หรือแม้กระทั่ง Gift Voucher ก็ตาม เพื่อนๆสามารถสั่งซื้อได้ที่ 7-Eleven หรือช่องทางออนไลน์อื่นๆอีกมากมาย เช่นทางเพจ Richman Shop ที่เป็น partner กับทาง Razer Gold และการเติมกับทางร้านเองก็ปลอดภัยแน่นอน เพราะทางร้านใช้เพียงแค่ UID กับชื่อตัวละครเพียงเท่านั้น และถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ Line @richmanshop หรือทางเว็บไซต์ richmanshop.com นะครับ
อ๋อและอีกอย่างหนึ่งนะครับในกิจกรรมก็อย่าลืมมาล็อกอินเพื่อรับกรอบรูปฟรีด้วยนะมันฟรีจริงๆนะครับและก็เป็นกรอบรูปที่ค่อนข้างที่จะดูเท่ด้วยนะและนอกเหนือจากนี้นะครับกิจกรรมที่เขากำลังจัดอยู่ตอนนี้นะครับ Cyber Gen Zero กิจกรรมฟรีที่เพื่อนๆสามารถจอยได้พร้อมกับได้รับของรางวัลอีกมากมายเลยนะครับรวมถึงทางด้านของตัวอวตารที่ผมว่าค่อนข้างเท่ด้วยและที่เป็นไฮไลท์เลยก็คือ Ocean Crystal สะสมไว้เยอะๆนะและมีแพ็คเสียงให้อีกด้วยนะแค่ล็อกอินมาเฉยๆเนี่ยโคตรคุ้มเลยเนี่ยแพ็คเสียงฟรี Ocean Crystal ฟรีกรอบรูปฟรี คือดีจัดนะฮะ อย่าลืมมารับกันด้วยนะ เพียงแค่ล็อกอินเท่านั้นนะครับ และสำหรับคนที่แบบเพิ่งมาเริ่มเล่นจริงๆ ใช่ไหมก็คงสงสัยว่าOcean Crystal เอาไว้ทำอะไรแล้วมันดียังไง เอาไว้แลกของตรงนี้ครับ ของ Exclusive หลายๆ อย่างจะมาอยู่ในนี้ รวมถึงทางด้านของตัวแพ็คเสียงด้วย เนี่ย
Get the airdrop.
เห็นปะอันนี้คือ Enchanted Version นะครับ หรือก็คือเป็นแพ็คใหญ่นะซึ่งถ้าเกิดผมดูในกิจกรรมที่เขาแจกจะเป็นแพ็ค basic หรือก็คือแพ็คเล็กนะ จะไม่มีเสียงทั้งหมดนะครับ แพ็คใหญ่จะมีเสียงทั้งหมดนะ และสำหรับใครที่อยากรู้นะครับว่าแพ็คเสียงทั้งหมดนั้นมีแบบไหนบ้างอะไรยังไง เอาแล้วไง ไม่มีให้ preview ด้วยเหรอเนี่ย ดีนะที่ผมดองมาเยอะ นี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมถึงผมบอกว่าเก็บไว้ซะ มันคุ้มค่าจริงๆ ผมชอบ ผมยินดีเปย์อยู่แล้ว
ลุยพร้อมกัน
เฮ้ย เพิ่งเห็นนะเนี่ยว่ามี
ฉันจะลุยก่อน ฉันจะคุ้มกันให้
เฮ้ย นี่ผมเพิ่งรู้หรือว่ายังไงเนี่ย มันมีนานแล้วเหรอ แพ็กเสียงไทย
ฉันเจอปืน
เวอร์ชั่นผู้หญิง
รอก่อน กระจายไปซ้าย หลบข้างหลังฉัน
อันนี้ฟรีหรือเปล่า อันนี้ทุกคนมีใช่ไหม
ฉันขับเอง
โอ้ น่าสนใจเหมือนกันนะเนี่ย อยู่ๆก็มีแพ็กเสียงผู้หญิงเฉย เพิ่งสังเกตนะเพิ่งสังเกต
I'm going in.
ให้กำลังเข้าไป
I'll cover you. I'll take the back. There's an ambush. Play it. Form up. Help.
เดี๋ยว
Form up.
ทำไมเสียงมัน
There's an ambush. Play it. Form up.
มันคนละโทนเลยนี่หว่านี่เขาลืมใส่ฟิลเตอร์หรือเปล่า
There's an ambush. Form. There's an ambush.
ใช่ไหม
Form up. Help!
ใช่ลืมใส่ฟิลเตอร์ แน่ๆ
Spread out. Get in the room. Charge! They're coming. Heal up.
เอามา
Fall back to safe zone.
อุ้ย
Fall back to safe zone.
มีเสียงยิงด้วย
Head towards the mark. Fall back. Get to the safe zone ASAP. Search for vehicles. Form up on me. Get the airdrop.
อุ้ยเสียงเอฟเฟกต์ก็มา นี่งงได้เลยเนี่ย
Go straight in. They're coming. Get over here. Hold it. Don't move.
โอเค ให้รีวิวโดยรวมนะครับ เป็นเสียงที่เก๋มากแล้วผมก็ชอบมากนะ น้ำเสียงอะไรเองชอบมาก แต่เสียงสำคัญสำคัญมันไม่มีอ่ะ yes no okay อะไรพวกนั้นน่ะ โอเค เป็นเสียงที่โอเคแหละโอเคแหละสำหรับใครที่อยากจะได้ก็ลองส่งมาใช้ดูก็ได้นะ ถือว่าผมรีวิวให้ดูแล้วนะ ถามว่าคุ้มกับ 80 Ocean Crystal ที่ผมสะสมมาไหมส่วนตัวคิดว่าถ้าเกิดมีเสียงที่แบบว่าคลาสสิกคลาสสิกอยู่แล้ว เสียงที่ได้ใช้บ่อยๆ โอเค อาจจะคุ้มนะ แต่พอเป็นอย่างนี้แล้วผมรู้สึก สำหรับวันนี้แล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยสำหรับวันนี้แล้วไม่มีอะไรละ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ เย้